เอาละครับพี่ครับ โอ้โหนะครับ งานนี้ครับยายนะครับ ยายอยากจะไปเที่ยวนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ยายอยากจะไปทะเล เอฟ ซี ครับ โอ้โห ถ้าทริปนี้มาถึงนะ อีดำแซะดิ้นแน่ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ ถ้าเมื่อกี้นี้ผมดูคลิปไอ้ไหลนะครับนะ ไหลบอกว่าไหลชวนยายไปทะเลยายจะไปไหม ถ้าไปกับหลานสองคนนะครับ หรือไปกับเมียคนส่งพระหรือคนส่งพระนะ ยายอยากไปไหม ยายบอกอยากไป ยายบอกไปข้อแขกก็ก็ขอแค่ไปดูหลานหลานเล่นน้ำ เราไม่เล่นก็นั่งดูหลานเล่นน้ำเห็นทะเล ก็ดีใจแล้ว โอ้โห ถ้าทริปนี้เกิดขึ้นจริงนะ อีดำแซะอกแตกตุย อกแตกไต ลองคิดดูนะ โอ้โห บันเทิงเริงใจแค่ไหน ถ้าทริปนี้เกิดขึ้นนะ ทริปยายนะครับ ไปเที่ยวทะเล ถ้าทริปนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ โอ้โห ตายแล้ว อีดำแซะอกแตกตายแน่เลยนะครับ นะ พัทยานะครับ นะ ทริปพัทยานะครับ จะเกิดขึ้นไหม โปรดติดตาม มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากให้ยายมาเที่ยวนะสิครับนะ อื้อหือ อีดำแซะนะครับ ดิ้นตายแน่นอนนี่ครับ คลิปถ้า ถ้ามันเป็นความสุขของครอบครัวนะครับ อีดำแซะเนี่ย จะเก็บอาการไม่อยู่นะ คืออีดำแซะเนี่ยเป็นลูกนอกคอกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นลูกนอกคอกแล้ว คือ คือคนไม่เอา พี่น้องพ่อแม่ไม่เอา พี่น้องญาติพี่น้องไม่เอา นะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ไม่เอา คือเหมือนเป็นลูกนอกคอกอ่ะ เหมือนลูกเนรคุณอะไรเงี้ย ถ้าเห็นคนในครอบครัวมีความสุขนะ อีนี่จะออกมาดิ้นพ่านพ่านพ่านเลยนะ ถ้าเห็นยายไปทะเล หรือว่าเห็นไอ้ไหลไปทะเล หรือเห็นตาไปทะเลนะ ตายายไปทะเลนะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย แล้วที่ยิ่งมากับครอบครัวหลานสองคนด้วยนะ ยิ่งมาครอบครัวคนส่งพระด้วยนะ โอ้โห มึง โอ้ แม่งเอ้ย ลงมาชักดิ้นกับพื้นแน่เลยสิครับ เพียงกูให้ทริปนี้มันเกิดขึ้นทีเถิดนะครับ นะท่าน นะ ผมอยากให้ทริปนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเลยสิครับนะ ถ้าทริปนี้มันเกิดขึ้นนะมึงเอ้ย พี่น้องเอ้ย อะไรจะเกิดขึ้นกันละวะ ฮะ ทริปแห่งมีความสุข ทริปความสุขกำลังจะเกิดขึ้น แต่มีคนนะครับ กำลังจะดิ้นตุยแน่นอน คนนั้นคืออีบานเปิด อีบานจะเปิดก่อนเลย วันนี้ <coughs> อีบาน <coughs> อีบานต้องเล่นเรื่อง เรื่องที่ยายจะมาพัทยานะครับ นะครับ ก็คิดว่า เอฟ ซี ก็คงจะสนับสนุนค่าน้ำมันนะครับนะ ให้มาแหละ ค่าน้ำมันค่าที่พักเนี่ยนะ ผมเชื่อว่ามี เอฟ ซี ก็คงจะสนับสนุนแหละนะ คงจะอยากให้ให้ยายมานะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ ลองคิดดูนะ ว่าถ้าทริปนี้นะ มาเที่ยวกับหลานสองคนนะ มาเที่ยวกับลูกสาวคนโตนะ เที่ยวกันอย่างมีความสุขนะถ้ามันเป็นถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ นะโอ้โห ไม่ต้องมากับหลานหรอกแค่มากับไอ้ไหลก็แค่นี้ก็ดิ้นกันแล้วจริงๆไม่ต้องมากับหลานหรอกเขามากับไอ้ไหลอ่ะ นะ มากับไอ้ไหลเนี่ย แค่นี้ก็โอ้โห ก็ดิ้นพานพานพานเหมือนหมาถูกน้ำร้อนลวกแล้วคือถ้าครอบครัวมีความสุขไม่ได้เลยนะครับอีนี่จะมีอาการสังเกตได้เลยนะ จะมีอาการนะครับ อี อีแซะเนี่ยจะมีอาการเลยถ้ามีครอบครัวมีความสุขเนี่ยผมอยากเห็นภาพเนี่ยที่ผายเลย ผมอยากเห็นอีอีดำแซะแม่ง ดิ้น เพราะที่มันผ่านมาครับนะอีดำแซะไม่เคยทำให้ครอบครัวมีความสุขเลย ทำให้ครอบครัววุ่นวายกันไปหมด นะครับ ทำให้ครอบครัววุ่นวายกันไปทุกเรื่อง นะครับนะ ทำให้ครอบครัวไม่ว่าให้ชาวบ้านชาวช่องเขาวุ่นวายกันไปหมด ผมอยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงๆครับสิครับ นะอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ เราก็มารอลุ้นครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมทริปพัทยา นะครับถ้าตายายมานะโอ้โหตายเลยมึงเอ้ยชีวิต นะครับทริปทะเลทริปนี้นะครับนะโอ้โห มึงเอ้ย นะครับไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเชื่อนะครับนะ ว่ามันจะมีอาการดิ้นแค่ไหนทุรนทุรายแค่ไหนเนี่ย ทำให้เยอะไอ้ไหลมึงแจ๋วนี่อ่ะนี่คือการทำร้ายจิตใจมันได้อย่างดีมากเลยนะ เนี่ยการที่มึงจะเอาคืนอีดำแซะนะมึงก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขอย่างเงี้ย นะธาตุแท้อีดำแซะมันจะออกมามึงต้องทำให้ครอบครัวมีความสุข นะครอบครัวมีความสุขให้ครอบครัวมี มีรอยยิ้มเนี่ย ดำแซะเนี่ยเนี่ยคือแบบไม่ได้เลย เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับเรื่องนี้คือ คือดำแซะยอมไม่ได้เรื่องอื่นยอมได้ครับแต่เรื่องนี้ดำแซะยอมไม่ได้เลย ครับเพราะฉะนั้นนะครับนะเชียร์เราเชียร์ให้คลิปนี้เกิดขึ้นนะ เออ เราเชียร์นะอืม อยากให้คลิปนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเลย นะครับถ้าคลิปนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ พี่น้องเอ๋ย อะไรจะเกิดขึ้นจ๊ะ นะครับอะไรจะเกิดขึ้นจ๊ะทริปพัทยาทริปพัทยา โอ้โหพี่น้องเอ๋ย เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับเราต้องเชียร์ทริปนี้ให้เกิดขึ้นนะครับนะ ไม่ต้องกลัวครับนะป้าแมวอยู่หรือว่าแมว support มาเหอะนะป้าแมว support เต็มคาราเบลอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะป้าแมวแก support เต็มกราฟอยู่แล้วนะถ้ามาครั้งมามาจริงๆอะนะครับจริงๆนะครับนะมาเหอะนะครับนะพายายมาเหอะมาเที่ยวมีมีความสุข อยู่บ้านก็เครียดอยู่บ้านก็ทุกข์นะครับโดนลูกนอกไส้ให้โดนลูกในไส้นะครับนะ โอ้โห ส่งข้อมูลให้คนนู้นคนนี้เล่น นะครับ นะคอยดูนะอืม เรื่องนี้นะครับนะผมบอกเลยครับว่าบันเทิงเริงใจแน่นอน ถ้ายายจะมาทะเลผมเชื่อว่างานนี้มีคนอกแตกตายแน่นอนโดยเฉพาะอีดำแซะเนี่ยคนแรกเลย นะครับดำแซะเนี่ยคนแรกเลยที่ต้องอกแตกตายเชื่อผมไม่เลยนะ และผมมีความรู้สึกว่า อีบานต้องเล่นคลิปนี้ นะอืม อีบานจะต้องเล่นคลิปนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับฝากไว้คิดด้วยนะครับตอนนี้ครับนะอีดำแซะมึงชักเลยมึงชัก มึงเตรียมชักได้เลยนะมึงเชื่อกูดีว่ามึงเตรียมชักได้เลย นะถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงมึงเตรียมชักได้เลยอืม พอตอนนี้สิครับนะ ก็รอติดตามชมครับรอติดตามชมนะว่าอีดำแซะจะมีอาการยังไงเมื่อรู้ว่ายายจะไปทะเลทริปทะเลจะเกิดขึ้นแล้ว เปิดตำนานพัทยาอีกหนึ่งทริป รอบก่อนนะอีดำแซะนี่มานะมามาเที่ยวนะ ก็ ทำตัวเป็นโอ้โห ผู้สูงศักดิ์นะครับนะไอ้นู่นก็ไม่เอาจะไปทะเลก็ร้อนจะไปวัดจะไปอะไรเรื่องเยอะอีดอกกระพือ นะครับ นะเรื่องเยอะอยู่คนเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะทริปนี้จะเกิดขึ้นอีกผมเชื่อเลยว่า จะไม่มีอีดำแซะอยู่ด้วยนะครับแล้วงานนี้ผมเชื่อเลยว่า สนุกแน่นอนพี่น้องเอ้ยชีวิต อีดำแซะมึงชักแน่นอน <laughs> เอ้าเราเชียร์นะเราเชียร์ให้ทริปนี้มันเกิดขึ้นอย่างไวนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นช้า อยากให้เกิดขึ้นไวๆครับทริปนี้นะครับนะเออรอติดตามชมครับรอติดตามชม ว่าทริปนี้นะครับจะจะออกมาเป็นแบบไหนจะอะไรยังไงเราต้องรอติดตามชมเราอยากให้ทริปนี้เกิดขึ้นครับนี่ <laughs> นักสี่ครับนะอีดำแซะชักดิ้นชักงอแน่นอน นะ โอเคนะนิทานนะครับสะใจโว้ย